สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะฟ้าก็จะมาอธิบายถึงปัญหา คือตอนนี้มีปัญหาอยู่สองส่วนก็คือมี de quervain's disease คือมันจะมีปลอกหุ้มเอ็นของนิ้วโป้งนะคะอักเสบแล้วก็อันที่สองก็จะมีลักษณะข้อหลวมของนิ้วโป้งนะคะข้อหลวมของนิ้วโป้งเป็นยังไงคือเมื่อเวลากางออกเนี่ยนะคะไอตัวกระดูกเนี่ยนะคะกระดูกกระดูกชื่อว่าอะไรเดี๋ยวนะก่อนนะคะกระดูก metacarpal bone ชิ้นที่หนึ่งคือนิ้วโป้งเนี่ยนะคะมันออกจากกระดูกทรา trapezium เนี่ยนะคะคือมันจะมีกระดูกตัวหนึ่งที่รองรับอยู่ตรงนี้มันจะเป็นโค้งเว้า รับกันเสร็จทีนี้มันจะมีตัวยึดนะคะตัวยึดระหว่าง metacarpal bone กับตัวกระดูกชิ้นนี้แหละยึดกันมันจะเป็นเอ็นนะคะมันจะเป็นเอ็นยึดระหว่างกระดูกกับกระดูกเสร็จทีนี้เวลาคนไข้ไปใช้งานเยอะๆเนี่ยมันเกิดอาการเจ็บปวดและมันมีอาการหลวมคือคนไข้ไปเกี่ยวข้าวมาเป็นเวลาห้าวันไม่ได้พักนะคะมันเกิดอาการเจ็บปวดอาการหลวมคือเวลาคนคือเกี่ยวข้าวก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะแล้วก็เกี่ยวเกี่ยวแล้วก็ คนไข้ก็รู้สึกว่ามันปวดแล้วก็พองัดขึ้นกระดูกตัวนี้มันออกจากที่นะคะตอนแรกอาการปวดยังไม่เยอะนะคะตอนแรกอาการปวดยังไม่ทีนี้พอมันออกมาจากที่มันจะรู้สึกมันจะมีเสียงดังคลิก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 ทำทีไรก็คลิกทำทีไรก็คลิกแล้วก็รู้สึกว่ามันพลิกหรือเปล่ามันล็อกยังไงหรือเปล่าก็เลยไปทำการนวดนะคะซึ่งใช้ก็ไม่ได้ว่าหมอนวดนะคะอันนี้อาจจะเป็น หมอนวดแผนโบราณชาวบ้านนะคะอาจจะยังไม่รู้ว่าเออไอไอตอนนี้เป็นลักษณะของข้อหลวมซึ่งต้องพักการใช้งานนะคะแล้วก็มีอาการอักเสบด้วยทีนี้เรามาดูมือของคุณแม่นะพี่ปุ้ยซูมมาตรงนี้ มือของคุณแม่อันนี้คือตรวจร่างกายนะคะก็คือคนไข้จะมีอาการปวดตรงระหว่างนี้ใช่ไหมคะแม่แล้วก็เวลากางออกเนี่ยตรงก้าอ่าตรงกระดูกตรงนี้นะคะ metacarpal bone ชิ้นที่หนึ่งกับ trapezium เนี่ยมันเคลื่อนออกจากกันแล้วทำให้ตัวเอ็นนะคะตัวเอ็นมันอักเสบเดี๋ยวฟ้าจะแปะภาพมาให้นะคะพอเอ็นมันอักเสบปุ๊บมันมีอาการปวดร้าวสะท้อนถึงข้างบนเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีจุดเชื่อมกันมาหาข้างบนด้วยและมีจุดเชื่อมมาหากล้ามเนื้อมัดนี้ด้วยอ่ะถ้าเราดูมือสองข้างฝั่งนี้จะตุยๆฝั่งนี้เห็นไหมมีรอยเว้าใช่ไหมคะแม่มันจะมีรอยอ่าเนี่ยไอเขาเรียกอะไรอ่ะรอยร่องรอยเนี่ยชัดเจนไอตอนนี้ร่องรอยไม่ชัดเจนแล้วเพราะว่ามันบวมนะคะอันนี้เป็นกล้ามเนื้อ thenar muscle ก็บวมนะคะตัวร่องระหว่างนี้คือบวมหมดเลยนะคะถ้าเป็นลักษณะแบบนี้อันแรกที่ต้องทำนะคะอ๋ออันนี้คือล็อกแล้วเห็นไหม อันแรกที่ต้องทำเลยก็คือต้องใช้ประคบเย็นนะคะเพราะว่าอาการอักเสบชัดเจนคือหนึ่งคือปวดสองบวมสามแดงสี่ร้อนต้องประคบเย็นเนี่ยนะคะแม่นะอย่างน้อยวันละสี่รอบ รอบละยี่สิบนาทีนะคะรอบละยี่สิบนาทีก็คือประคบอย่างนี้แหละ ไปเลยอันที่สองก็คือพักการใช้มือ นะคะพักการใช้มือพักการใช้มือยังไงก็คือ อาจจะต้องมีอ่าคือมือมันใช้งานนะคะอาจจะต้องใช้ไอตัวผ้ายืดเนี่ยนะคะพันไว้ก่อนนะถ้าไม่มีเทปใช้โอซิโนเทปเราก็ใช้ผ้ายืดแทนได้นะคะเพื่ออะไรบางคนอ่ะถ้ามีของที่แบบติดอยู่ตรงนี้ก็จะรู้สึกว่าโอ้ตอนนี้เจ็บอยู่นะแต่ว่าถ้าไม่มีของมาพันไว้ถ้าปวดมากๆเนี่ยบางทีก็ อ่า แบบหลงเนาะแม่เนาะหลงไปหยิบไปคว้าอะไรแรงๆก็จะเจ็บอีกนะคะแล้วก็อันนี้คืออัลตราซาวด์คุณแม่เสร็จเรียบร้อยแล้วถ้ามาที่งานกายภาพบำบัดนักกายภาพบำบัดก็จะอัลตราซาวด์มันจะเป็นคลื่นเสียงความร้อนลึกซึ่งรักษาอาการอักเสบถึงระดับเซลล์ให้นะคะแต่ว่าถ้าไม่ได้มาที่แผนกกายภาพบำบัดหนึ่งสิ่งที่ต้องทำคือหนึ่งพักแขนนะแม่นะอันที่สองคือประคบเย็นสี่รอบนะสี่รอบต่อวันจนกว่าอาการอักเสบจะดีขึ้นอักเสบดีขึ้นดียังไงคือหนึ่งอาการปวดลดลงอาการบวมลดลงอาการแดงอาการร้อนลดลงนะคะถ้าปวดตื้อๆเฉยๆตึงๆประคบอุ่นได้ตอนนั้นนะคะแล้วก็ไอ้คลิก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 ที่เป็นข้อมือมันงัดกันเนี่ยให้ลดการทำไม่ให้ทำนะคะไม่ให้ทำให้ประคับประคองให้เอ็นตรงนี้มันหายนะคะพอหายเสร็จแล้วค่อยออกกำลังกายนะคะออกกำลังกายเป็นยังไงเดี๋ยวฟ้าจะแนะนำอีกทีหนึ่งส่วนวิธีการพันผ้ายืดอ่ะพี่ปุ้ยเข้ามาใกล้ๆวิธีการพันผ้ายืดนะคะอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำแม่นะอ๋ออันนี้คุณภาพดีไหมเนี่ยทำไมมันจะหลุดอย่างเงี้ยแล้วอ่ะ <laughs> วิธีการพันผ้ายืดนะคะเราจะพันให้ลายมันอยู่ตรงนี้นะก็คือพันแบบนี้นะพันเองได้ไหมแม่
ได้
ได้อยู่ใช่ไหม
อืม
อันนี้ก็พันตรงนี้อ่ะแม่ขึ้นเห็นไหมคะพันให้ลายมันอยู่ตรงนี้นะพันให้ลายมันอยู่ตรงนี้อันนี้ก็พันไว้ในช่วงที่มันอักเสบเยอะๆนะคะแต่ว่าถ้าช่วงไหนที่อักเสบลดลงแล้วก็ไม่พันก็ได้ถ้าช่วงที่มันหายแล้วเนาะ
ต้องพันยามกลางคืนบ่
อ่าตอนนั้นคือถ้ามันปวดเยอะก็ก็พันได้แต่ว่าไม่ให้พันแน่นเกินไปนะคะว่าถ้าพันแน่นเกินไปบางทีมันก็มันก็จะอึดอัดเนาะกับอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาพันแล้วดูปลายมือปลายเล็บถ้ามีอาการเขียวอาการอ่าชาปลายเล็บเขียวๆเนี่ยก็คือให้ถอดออกเลยนะเดี๋ยวต้องหาคลิปให้คุณแม่แต่อันนี้อัดคลิปก่อนเดี๋ยวทำให้ท่านผู้ชมดูก่อนอ่ะแม่ลองขยับปลายมือสิขยับปลายมือได้อยู่เนาะยังทำงานได้อยู่เนาะแต่ว่ารู้สึกดีขึ้นไหม
ปวด อืมใครอยู่
เออรู้สึกดีขึ้นใครอยู่คนอีสานนี่คือดีดีดีอยู่นะคะ <laughs> บางคนเบิ่งมาจากทางไกลนะคะอันนี้ก็แนะนำให้คนไข้ทำแล้วตอนนี้คุณแม่ยังไม่ต้องทำแต่อันนี้คือสำหรับการพันข้อมือเองนะคะอันนี้จะแนะนำวิธีการพันข้อมือเองเนาะก็คือทำอย่างนี้นะคะก็คืออ่าใช้ลักษณะการพันออกนะคะก็คืออันนี้ใช้สองนิ้วก็พอนะคะสำหรับข้อมือนะแล้วก็มือนี้แนบไว้อย่างนี้นะคะอันนี้สำหรับคนไข้ทำเองนะก็ดูตามนี้ได้เลยก็ออกแรงให้มันรู้สึกตึงกระชับนะคะไม่ให้รู้สึกไม่ให้รู้สึกว่ามันแน่นเกินไปนะคะให้รู้สึกแค่ตึงก็พอนะให้มันกระชับก็พอแล้วก็ปลายมือถ้ามันเขียวก็คือเอาออกนะคะถ้ามันแน่นเกินไปก็สำหรับคนที่ปวดข้อมือก็สามารถทำตามได้เลยเนาะให้ลายมันมาอยู่ตรงนี้นะคะเพราะว่ามีอาการปวดตรงนิ้วโป้งเนาะนี้ตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เนี่ยเบื้องไว้ต้องใช้พัวก็ได้ เอาออกคลิปอยู่ลืม <laughs> นะคะ แล้วก็พอตอนสุดท้ายเนี่ยมันใกล้จะหมดแล้ว แล้วก็ผ่านเสร็จโอ้แขนโนเล็กเกินไปหรือเปล่าเนี่ยก็อย่างนี้นะคะ นี่นี่ แล้วก็ใช้กิ๊บติดแม่แม่ขอกิ๊บตรงนั้นหน่อยแม่ติดให้หนูหน่อย ช่วยกันทำมาหากินนะคะ คนไข้เจ็บข้อมืออยู่ <laughs> นี่ ก็ติดกิ๊บไว้อย่างนี้นะคะ นี่ ก็ถ้าหยิกนี่ ถ้าเลือดมันยังมาเลี้ยงดีอยู่ก็โอเค แล้วก็อันนี้มันก็จะได้พยุงไว้นะคะ มือก็ทำงานได้อยู่นะทำงานได้อยู่ตรงเนี้ยนะคะ นี่สำหรับใครที่ปวดข้อมือนะคะ de quervain's disease นะคะ ก็สามารถทำได้เลยนะคะ โอเคค่ะดูหมอก่อน ถ้าสมมติว่าดีขึ้นแล้วใช้ขวดน้ำสักประมาณเท่านี้นะคะ ก็คือกระดกขึ้นแบบนี้นะคะ กระดกขึ้นแบบนี้ เพื่ออะไร เพื่อ เพิ่มความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อมัดนี้นะคะ ก็คือกระดกขึ้นแบบนี้นะคะ ทำเท่าไหร่อันนี้ทำสะสมได้วันหนึ่งเป็นร้อยครั้งเลย เช้าสักสามสิบครั้ง บ่ายๆสามสิบ เย็นสามสิบ ก็จะทำให้กล้ามเนื้อมัดที่เราเคยบาดเจ็บเนี่ย มันแข็งแรงขึ้น และอาการอาการที่จะมาเจ็บปวดเนี่ยมันจะลดลง เปอร์เซ็นต์ที่จะกลับมาเจ็บปวดมันจะน้อยลง แล้วก็ไอตัวเอ็นที่มันเคยรวมๆมันจะแข็งแรงขึ้น นะคะไอคิดๆไม่ทำแล้วนะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ฟ้าก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครที่ข้อมือหลวมแล้วก็อักเสบอยู่ก็ทำตามนี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกายภาพบำบัดง่ายๆนะคะ ขอบคุณค่ะ